บ่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรดอก เวียดนามสร้าง อย่าลืมว่าเขาสร้างเพื่อไทยขนส่งสินค้า ธุรกิจท่องเที่ยวเข้าประเทศผ่านลาว ข้อดีคือลาวอาจมีรถไฟไปเวียดนามได้สะดวกแท้ แต่สุดท้ายก็นำเข้าสินค้ามาคือเก่า ติดตามตอนต่อไป บ่โลกสวย สปป.ลาวบ่มีทะเล แต่มีท่าเรืออยู่ทะเลเป็นของตัวเอง ด้วยมิตรภาพอันแท้จริง เวียดนามจึงมอบทะเลให้สร้างท่าเรืออยู่ฮาติง และปัจจุบันสปป.ลาวกำลังขุมเขี้ยวสร้างเส้นทางรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาคำม่วนออกสู่ฮาติง เพื่อเชื่อมต่อกับท่าเรือดังกล่าว นี่แม่นพาดหัวข่าวของเพจข่าวอิสระที่ได้นำเสนอไปในวันที่ สิบเจ็ด มีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาสำหรับท่าเรือของสปป.ลาวที่อยู่ทะเลของเวียดนามตามที่เพจข่าวอิสระได้นำเสนอไปนั้นแม่นเป็นท่าเรือที่มีชื่อว่าท่าเรือวุงอางซึ่งเป็นท่าเรือที่ตั้งอยู่แขวงฮาติงอยู่ภาคกลางของเวียดนามโดยท่าเรือวุงอางที่ตั้งอยู่แขวงฮาติงของเวียดนามพรรครัฐบาลเวียดนามและพรรครัฐบาลของสปป.ลาวได้ร่วมกันลงนามเซ็นสัญญาสร้างตั้งบริษัทท่าเรือวุงอางเวียดนามลาวขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันสิบ โดยในเวลานั้นเวียดนามถือหุ้นในบริษัท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสปป.ลาวถือหุ้นในบริษัทเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และต่อมาเพื่อให้สปป.ลาวมีอำนาจในบริษัทท่าเรือดังกล่าวเพิ่มหลายขึ้นและเพื่อเฮ็ดให้สปป.ลาวมีความรู้สึกว่าตัวเองได้เป็นเจ้าของท่าเรือนี้หลายขึ้นในวันที่ สิบ มังกรปี สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างที่คณะการนำขั้นสูงของสปป.ลาวได้เดินทางไปร่วมประชุมประจำปีกับพรรครัฐบาลของเวียดนามเป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ เพื่อวางทิศทางเวียกงานประจำปี สองพันยี่สิบสอง ฝ่ายเวียดนามจึงได้เห็นดีเพิ่มการถือหุ้นในบริษัทท่าเรือวุงอางให้กับสปป.ลาวจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวียดนามจะถือหุ้นในบริษัทท่าเรือวุงอางเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเปิดโอกาสให้สปป.ลาวถือหุ้นในบริษัทท่าเรือวุงอางหลายกว่าเวียดนามถ้าพิจารณาให้ดีวิธีการนี้ถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการเฮ็ดธุรกิจที่เวียดนามได้ใช้กับสปป.ลาวพอเมื่อพรรครัฐบาลลาวรู้สึกว่าท่าเรืออยู่ทะเลของเวียดนามเป็นของตัวเองพรรครัฐบาลลาวจะเร่งพัฒนาสร้างเส้นทางรถไฟมาเชื่อมต่อกับท่าเรืออยู่ในเวียดนามได้ไวขึ้นและเมื่อถึงเวลานั้นสปป.ลาวจะมีเส้นทางรถไฟขนส่งสินค้าได้สะดวกสบายการค้าระหว่างประเทศของเวียดนามในกลุ่มอาเซียนก็จะขยายตัวได้ไวเพราะเวียดนามจะสามารถขนส่งสินค้าผ่านสปป.ลาวเข้าไทยมาเลเซียสิงคโปร์ได้ไวและสะดวกขึ้นซึ่งบ่แตกต่างกับเส้นทางรถไฟลาวจีนที่จีนยอมให้สปป.ลาวกู้ยืมเงินมาสร้างเส้นทางรถไฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนที่จีนได้วางแผนจะเปิดเส้นทางการค้ากับกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยเส้นทางรถไฟโดยกลยุทธ์นี้ TimeLine ขอเอิ้นว่าเสียหน่อยแต่ได้หลายซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้ผลและมีประสิทธิภาพกับสปป.ลาว ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดกับประเด็นข่าว สปป.ลาวบ่มีทะเลแต่มีท่าเรืออยู่ทะเลเป็นของตัวเองเพราะด้วยมิตรภาพอันแท้จริงที่เวียดนามได้มอบทะเลให้สร้างท่าเรืออยู่ฮาติงและปัจจุบัน สปป.ลาวกำลังขุมเขี้ยวสร้างเส้นทางรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาคำม่วนออกสู่ฮาติงเพื่อเชื่อมต่อกับท่าเรือดังกล่าว คนทำอิดได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าชมเชยนี่แหละเอิ้นอ้ายน้องที่แท้จริง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าขอบใจเด้อเวียดนาม คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเอาทะเลมาแลกกับเส้นทางรถไฟบ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าดีๆเพื่อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันซื้อขายและนำเข้าสะดวกสบายอันใดเฮ็ดให้ชาติเจริญก้าวหน้าก็เฮ็ดแต่ก็อย่าพากันกอบโกยหลายกินก็ฮู้จักสางแด่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าทุกอย่างเป็นเงินหมดนาบ่มีหยังฟรีอ่านสัญญาดีๆก่อนค่าเช่ามื้อละจักพันดอลลาร์ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าสิเอาเงินไสไปสร้างสิเอาเรือไสไปแล่นสิเอาหยังส่งออกโอ้ย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแม่นของเฮาแท้หรือว่าเช่าเขาซื่อๆมันก็แค่แลกผลประโยชน์กันซื่อๆดอกลาวยอมให้อเมริกาทิ่มระเบิดใส่ประเทศตัวเองเพื่อช่วยให้เวียดนามร่วมชาติเหนือใต้เขาตอบแทนส่ำนี้ก็ถือว่ายังน้อยไปด้วยซ้ำ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแลกเปลี่ยนกันลาวได้ท่าเรือเวียดนามได้ป่าไม้ทรัพยากรของลาวอีกบ่โดนก็สิได้ประเทศลาวอีกมันบ่มีของฟรีในโลกดอก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแน่นอนบ่มีหยังฟรีแต่ในเมื่อมีโอกาสเราจะโยนถิ่มซื่อๆเลยส่ำบ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแล้วมีหยังส่งออกคือบ่คุ้มเขี้ยวส่งเสริมการผลิตเพียให้มันได้หลายๆเฮ็ดหยังทะเยอทะยานเอาใหญ่แต่พื้นฐานยังเป็นขี้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่ายุคพัฒนาเมื่อมีท่าแฮงด้านใดก็ต้องเฮ็ดบนพื้นฐานการร่วมมืออันดีและต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์นำกัน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าฝันกลางเว็นสภาพตัวจริงทุกมื้อนี้ยังไปบ่รอดแล้วยังจะคิดไปไกลแท้มีเงินหลายก็เอามาแก้ปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ทุกมื้อนี้ซะหัวหน้าเอ้ยอย่าคิดเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวหลายกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมหลายแหกตาเบิ่งแหน่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าบ่แม่นมอบให้เขาเกี่ยมจะยึดประเทศลาวโดยให้มีทางผ่านประเทศลาวกับเวียดนามที่ถาวรต่างหากส่วนคำว่ามอบให้ลาวเป็นเพียงแต่ฉากบังหน้าให้ประชาชนเชื่อและคิดไปตามหั้นเข้าใจคำว่าธุรกิจบ่บ่มีหยังได้มาฟรีถ้าบ่มีหยังไปแลกเปลี่ยน ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ໄດ້ມາລ້າໆບໍ ຫຼືລາວຕ້ອງຈ່າຍຄ່າເຊົ່າ ຖ້າຈ່າຍຄ່າເຊົ່າມັນບໍ່ແມ່ນມິດຕະພາບ ແຕ່ເປັນການແບ່ງຜົນປະໂຫຍດທີ່ລົງໂຕຕ່າງຫາກ ບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບຄົນຈີນແລະຄົນຫວຽດນາມທີ່ມາໃຊ້ຜົນປະໂຫຍດຈາກແຜ່ນດິນລາວ ທັງໆທີ່ແຜ່ນດິນລາວບໍ່ແມ່ນແຜ່ນດິນເຂົາ ແຕ່ຍ້ອນຕ່າງຝ່າຍຕ່າງໄດ້ຜົນປະໂຫຍດ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ໄດ້ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ໂດລາໃຫ້ຫວຽດນາມ ສີ່ສິບ ໂດລາ ກະບໍ່ເອີ້ນວ່າມອບຫຼືຊ່ວຍເຫຼືອ ຖານອ້າຍນ້ອງພິເສດ ເໝາະສົມອາດຈະແມ່ນໃຫ້ສຳປະທານຫຼືເຮັດທຸລະກິດຮ່ວມກັນ ສປປ ລາວໄດ້ມອບບໍ່ຖ່ານຫີນຢູ່ເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງ ໃຫ້ກັບຫວຽດນາມຂຸດລ້າໆໃນຊຸມປີ ເກົ້າສິບ ໂດຍບໍ່ມີລັກສະນະທຸລະກິດຮ່ວມແບບນີ້ແຕ່ຢ່າງໃດ ແຕ່ຍຸກນີ້ທຸກຢ່າງບົນພື້ນຖານເສດຖະກິດ ບໍ່ມີຫຍັງເປັນທຸລະກິດຟຣີແລະມອບໃຫ້ຟຣີ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຮູ້ຕົວເລກໜຶ່ງອີກວ່າ ຖ້າລາວສົ່ງສິນຄ້າອອກນອກປະເທດຜ່ານທະເລແລະຜ່ານປະເທດໄທ ເຮົາໃຊ້ບໍລິການເຂົາເທົ່າໃດ ຈະຄ້າຍໆລັກສະນະທຸລະກິດທ່າເຮືອຮາຕິງໃນອັດຕາສ່ວນ ຫົກສິບ ສີ່ສິບ ຫຼືບໍ່ ຫຼືແຕກຕ່າງກັນເລັກນ້ອຍ ຂໍ້ມູນນີ້ຢາກຮູ້ທີ່ສຸດ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ຫວຽດນາມບໍ່ມີປ່າໄມ້ຫຼາຍ ສະນັ້ນ ດ້ວຍຄວາມທີ່ ສປປ ລາວ ກັບຫວຽດນາມເປັນອ້າຍນ້ອງກັນ ລາວຈຶ່ງມອບຊັບພະຍາກອນເຄິ່ງແຜ່ນດິນໃຫ້ກັບຫວຽດນາມ ແລະອີກເຄິ່ງແຜ່ນດິນໃຫ້ກັບຈີນ ຜູ້ນຳລາວໃຈດີມີເມດຕາ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ບໍ່ມີຫຍັງໄດ້ມາຟຣີໆຈາກຫວຽດນາມ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ຂອງຟຣີບໍ່ມີໃນໂລກ ທຸກຢ່າງຕ້ອງມີການແລກປ່ຽນໄດ້ເສຍ ຕາບໃດທີ່ຜູ້ນຳຍັງອ່ອນແອ ປະເທດລາວກໍຈະຕົກເປັນທາດ ເປັນຂ້ອຍຂ້າຂອງປະເທດອື່ນ ປະເທດຊາດລົ້ມຈົມ ປະຊາຊົນລາວໃນຕອນໜ້າບໍ່ມີດິນຢູ່ ຄົນລາວທຸກຍາກຊິບໍ່ມີສິດທຳມາຄ້າຂາຍ ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ອາໄສ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ບໍ່ມີມິດແທ້ຫຼືສັດຕູຖາວອນດອກ ຫວຽດນາມສ້າງ ຢ່າລືມວ່າເຂົາສ້າງເພື່ອໄທ ຂົນສົ່ງສິນຄ້າ ທຸລະກິດທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າປະເທດຜ່ານລາວ ຂໍ້ດີຄືລາວອາດມີລົດໄຟໄປຫວຽດນາມໄດ້ສະດວກແທ້ ແຕ່ສຸດທ້າຍກໍນຳເຂົ້າສິນຄ້າມາຄືເກົ່າ ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ ບໍ່ໂລກສວຍ.